สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อย Kookrua นะคะ วันนี้แอดชวนทำเมนูผัดกะเพราหน่อไม้หมูสับค่ะ อัตราและส่วนผสมแบบละเอียดนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนะคะ เลื่อนลงไปชมได้เลยค่ะ เรามาดูวิธีทำกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แอดจะเตรียมเครื่องผัดก่อนนะคะ ใส่พริกจินดาค่ะ พริกกะเหรี่ยงค่ะ กระเทียมค่ะ จากนั้นโขลกให้เข้ากันดีให้พอแหลกค่ะ จากนั้นตักออกพักไว้ก่อนค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปในครกนะคะ ใช้เป็นสำหรับน้ำล้างครกค่ะ เรามาที่ขั้นตอนการผัดเลยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันสำหรับผัดค่ะ รอจนกระทั่งน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ จากนั้นใส่เครื่องผัดที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่ค่ะ จากนั้นผัดจนกระทั่งเครื่องผัดส่งกลิ่นหอม เมื่อเครื่องผัดส่งกลิ่นหอมเรียบร้อยแล้วให้ทำการใส่หมูสับลงไปได้เลยค่ะ เราจะปรุงรสเลยนะคะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลาค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำเล็กน้อยเพื่อให้สีสันของหมูสวยงามไม่จืดชืดนะคะ และตามด้วยน้ำล้างครกเล็กน้อยนะคะ ใครชอบน้ำเยอะสามารถเพิ่มได้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งหมูสับสุกนะคะ เราต้องการให้หมูสับร่วนเป็นชิ้นๆดีนะคะ พยายามผัดหรือว่ากดบี้หมูนะคะ ให้แตกออกจากกันนะคะ เมื่อหมูสับสุกดีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่หน่อไม้ต้มสุกค่ะ เป็นหน่อไม้สดที่นำไปต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นใส่พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ตามด้วยพริกหยวกค่ะ และซอสหอยนางรมนะคะ แอดจะใส่ซอสหอยนางรมเป็นขั้นตอนสุดท้าย เพื่อให้ผัดของเรามีน้ำคลุกคลิกที่อร่อยนะคะ จากนั้นผัดให้เข้ากันดีค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งพริกนะคะ เป็นสีใสนะคะ ตรงนี้ใครไม่มีพริกชี้ฟ้าหรือพริกหยวกนะคะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เมื่อพริกมีสีใสเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราใส่ใบกะเพราและดอกกะเพราได้เลยค่ะ แอดเพิ่มดอกกะเพราเข้าไปเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ จากนั้นผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งใบกะเพราสุกดีค่ะ เมนูนี้ไม่ทราบว่ามีใครเคยทานหรือเปล่าคะ แอดเคยทานตอนสมัยเด็กๆนะคะ อร่อยเชียวค่ะ ทานทีไรข้าวหมดจานทุกทีเลยนะคะ เมื่อผัดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เพิ่มพริกน้ำปลานิดหน่อย อร่อยเหาะเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามช่องอร่อย Kookrua ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ